เรากลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วกับไอเกม นี้นะครับทุกคน ผมใช้เวลาหลายวันในการทำใจเพื่อที่จะกลับมาเล่นมันอีกครั้ง และแล้วมันก็ถึงวันที่ตัวผมเองนั้นได้พร้อมเล่นเกมนี้แล้วนะครับ และวันนี้ผมบอกเลยว่า Alien มันจะไม่ได้แตะตัวผมแม้แต่เศษขี้เล็บของผมเอง นี่ไง นี่ไงเราต้องเปิดคีย์การ์ดตรงนี้เว้ย เรายังไม่มี 2505 let's go เก็บสิ กวนตีนเนาะ ไม่เคยได้เก็บด้วย หมับเขาให้ เซฟก่อนเลย
Samuels.
อ๋อ ทางนี้ไง เรีย เย้ ไอ้เหี้ย กูหลงอยู่ตั้งนาน เพิ่งเล่นวันก่อนเองจำไม่ได้ซะแล้ว
Helen here, Samuel.
ทุกคน มองไม่เห็นว่ะ แต่มันมีคนอยู่เว้ย ด้านหลังเรามีการเคลื่อนไหว เดี๋ยวนะ ขอมุดก่อน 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 ใจเย็นน้องบ่าว ข้างหน้า บนหัวกูเหรอ โอ้ยทุกคนมันเดินกันชิวเลยว่ะ พี่ก็อยู่บนหัวเราแล้ว แต่มันยังไม่ลงมาเว้ย ใจเย็น ค่อยๆไปนะ อ๋อเจ้า มันเดิน มันก็เดินวนอยู่ตรงนี้ทุกคนไม่ไปไหนเว้ย เดินไป ชิว จิ้วจิ้ว มันไม่ยอมไปว่ะ เฮ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม มันลงมาแล้วเหรอ มันลงมาแล้วเหรอ โอ้ยเฮียมันลงมาแล้ว ไอ้สัส ไอ้เฮีย อย่านะ มึงอ่ะ ไปไล่เด็กพวกมันไป ในที่สุดแม่งก็ลงมา ไอ้เปรต ลงมาดักหน้ากูด้วย อันนี้คือคนหรือ Alien ไม่รู้อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ไปทีละ โอ้ย อย่าติดดี ค่อยๆ ย้ายที่เว้ย พี่เออยู่บนหัวกู God damn เราต้องปาให้ alien เป็นไล่แดกคนปะ เอาจริงว่ามันสู้กับ alien หนึ่งหนึ่งมันง่ายกว่าเยอะเลยอะกับการที่เราแบบหลบคนไปด้วยแล้วก็สู้กับ alien ไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะ ล่อ alien มาไล่ฆ่าพวกนี้ดีปะ โอเคมานี่ก่อน โอเคอันนี้คือเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มีของซ่อม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยกูเกือบโดนเห็น อ้าย เกือบ
Never left the others.
นิ่งๆนะ นิ่งๆนะพี่ พี่ไม่เห็นผม พี่ไม่เห็นเลยทั้งนั้นแหละ เกือบโดนเห็นไว้ทุกคนเมื่อกี้ เกือบไปนิดเดียวนิดเดียว เราต้องขึ้นไปด้านบนว่ะเราต้องขึ้นไปด้านฝั่งด้านบนเลยหาทางเข้าจากด้านบน มันไปอย่างวะ ไปอะไรมันยังอยู่ในห้องอยู่เลย ที่อยู่ในห้องกับกูอ่ะคือคนหรือ alien เอางี้ดีกว่า นี่บนหัวเราเลยน่าจะ alien ว่ะ กลัวมันลงมาอย่างเดียวอ่ะมันลงมาจากท่อมาไล่เราอ่ะ ไม่กลัวอะไรหรอก เนี่ยอยู่บนท่อข้างบนด้วย เหี้ยเอาสกูไม่กล้าไปไหนเลย โอเคมีคนเข้ามา ไอ้เหี้ย ทุกคนวิ่
What am I doing here?
ไอ้สันขวาน มาอย่างนี้นะเตะเก้าอี้มาอย่างนี้นะ ตายแน่นอนเพื่อน จะส่งมึงไปหา alien ให้ alien แดกหัวมึง
Going to space, they said. It'll be an adventure. Assholes. Huh?
เหี้ยเห็นกูปะ มันเห็นกูปะวะ
There's nothing there. You're just losing it, that's all.
เอาไม่เห็นตาถั่ว ว้ายไอตาถั่ว กูเกือบได้ชักปืนยิงแล้ว ไอคนบ้าคนอัปรี
Never left the others. Don't make me shoot you!
แอบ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 เฮ้ยอย่าล้นดิกูว่าอย่าล้นดิ ให้ตายเถอะ ว้าว อย่านะ อย่านะ ไปอย่าไอ้เหี้ย พี่กูไม่ได้อยู่ตรงนี้ พี่ ว้า โอ้ยกูเปิดมากูก็โดนเลย พี่ไอ้เหี้ยคนมีตั้งเยอะไม่แดกมาแดกกู ไอ้ผีบ้าผีทะเล ไอ้ระยำซ่องติง ไอ้ซ่องติง เราจะไม่ไปทางนี้นะทุกคนเราจะไปทางนู้น เราจะไปอีกทางนึง ทางนี้ไม่มีคนทางนี้ไม่มีคน โอเคอยู่ พี่เออย่าครับพี่ ฝั่งข้างหน้าเราไม่มีคนชิลอยู่ จะเดินไปเรื่อยๆช้าๆนิ่งๆ ใช่ห้องนี้เหรอไม่ใช่ ทุกคนห้องนี้แหละ
Samuels, I've got the meds.
โอเคเราได้ยาวแล้ว โอเค โอเคเราได้ยาวแล้ว โอเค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 ใจเย็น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  สิ่งที่เราต้องทำก็คือตอนนี้เราต้อง ไปตรง reception เหรอไปไงอ่ะ เดี๋ยวกูไปไงก่อน ไปตรงนู้นเลยเหรอ ตอนนี้การเคลื่อนไหวมันอยู่ที่ฝั่ง ซ้ายหมดเลย สิ่งที่ทางที่เราต้องไปคือข้างหน้าเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะไปข้างหน้ากัน ไม่มีอะไรนิ่งๆเงียบๆแล้วทุกอย่างจะปลอดภัย มันเดินเข้ามาเหรอ
This place falls apart more every day.
มันเดินเข้ามา โดน alien แดกซะมึง พี่เอกูอยู่ไหนเนี่ย
Can have to be done, I guess, but it was your idea, not mine.
โอ้โดนแดก เรียบร้อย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  เรียบร้อยสัตว์โดนแดกกันทั่วหน้าเหี้ย สุดยอดให้มันได้อย่างนี้ดีวะพี่เอ เนี่ยสมกับแล้วที่เราเกิดมาเป็นพี่น้องกัน มีความผูกพันกันในชาติบางก่อน สมแล้วสมแล้วสมแล้ว มองว่าพี่ไม่ทำอะไรผมนะเว้ย ไอ้เหี้ยมันก็บิวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โดนแดก ว้า อุ้ยเหี้ยมันเดินมาตรงนี้ด้วย อ๋อใจเย็นพี่ ที่มันเดินอยู่ทางซ้าย มันเดินอยู่มันเดินอยู่มันเดินอยู่ โอ้ ไปเลยพี่ไปเลย คำรามด้วย เดี๋ยวนะ มันต้องไปทางไหนวะเนี่ย ต้องไปทางไหนวะ โอเค อยู่ข้างหน้าเรา พี่เออยู่ข้างหน้าเรา ไม่ใช่พี่เอคนโอ้ยยังมีไอ้เหี้ยนี่รอดได้ไงเนี่ย เพื่อนมึงโดนแดกหมดแล้วมึงรู้ตัวปะเนี่ย บ้านา บ้านาผีบ้าผีทะเล ไม่เห็นกูก็พอละ แอบก่อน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  พี่เอจะมาปะ มา มาดิเหี้ยรออะไรอ่ะ นี่แหละนี่แหละทุกคนผมเล่นเป็นแล้วเว้ยทีนี้พี่เอมันจะทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ อุ๊ย มึงกูไม่ได้อยู่ในนี้ กูหลบมึงมาได้ตั้งหลายรอบนะเว้ยมึงอย่ามารู้ดีรู้ฉลาดตอนนี้มันไม่ดีเว้ย ไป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 เชี่ยวขึ้นท่อไป พี่ขึ้นท่อเออ โอ้มันเดินมันเช็คว่าทุกคนที่มันจะเช็คทุกซอกทุกมุมเลยวะเนี่ย ก็เกินไปนะ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ไอสัตว์ โอ้ยวิญญาณกูเกือบออกจากร่างไอ้เหี้ย ต้องเดินไปทางไหนเนี่ย มันอยู่ฝั่งขวาแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนเอางี้ก่อน มันดักหน้าเราไว้ตอนนี้มันยังไม่เห็นเรามันอาจจะยังไม่เห็นเรา ตอนนี้เราคิดแผนก็คือเราจะทำยังไงก็คือ ตอนนี้ผมคิดแผนเอาหนึ่งแผนคิดต้องปาสมุกล่อเว้ย สมุกล่อพ่อมึงดี ว้า คุย เอ้ยสมูกล้อ เอ้ยกูอยู่ของกูก็ดีอยู่แล้ว กูอยู่ดีๆมันก็ดีอยู่แล้วกูฟังสโมกล่ออะไรของกูเนี่ยอ๋อ เฮียแดดใช่เปล่า เอาไปแดกเลยเฟดแบง โดนแดกกันทั่วหน้ากูบอกเลย สุดยอดพี่เอสุดยอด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  ให้มันได้อย่างงี้สิวะ โอเคโดนมันน่าจะโดนแดกครบทุกคนแล้วแหละ สบายใจละ เป็นไง <laughs> โอเค โอเค ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เดินไปไกลๆวะกูตายกับมึงกี่รอบวะเนี่ยไอ้สัตว์ กูตายกับมึงจนกูไม่กลัวแล้วอ่ะไอ้เหี้ย วันก่อนผมเล่นได้ไงวะเล่นแบบเล่นโคตรโคตรดีอ่ะเล่นแบบ ทุกอย่างดีมากเว้ย ไม่เห็นกูใช่หรือไม่
What?
เฮ้ยเห็นปะ เห็นจริงจัง
This is my place. Get out of here. I will shoot you. I didn't want to do this.
ตาย พวกมึงตาย
Got a flare over here.
ตายเอเลี่ยนมายัง
Someone's been here.
อุ้ย
Anyone else forced me to do this?
เอเลี่ยนได้แดกหมดเลย ได้แดกหมดเลย บัตรคนมันโง่ กูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้ยิงนะ กูไม่ได้ยิงนะมึง กูไม่ได้ยิงมึงนะเพื่อน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวเพื่อนอย่าทำกู โอ้ คนเดินมาข้างหลัง ไอตัวนี้น่าจะโดนนะ นั่นไงเดินมาแล้ว โดน ฮ่าเอือ อีอี สวัสดีครับสวัสดี มึงไม่ไปกูไม่กล้าเดินไปไหนอะโอเค มันขึ้นท่อแล้ว แม่งชอบขึ้นท่อไปโผล่ตรงอื่นไอเด็กเขี้ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมันขึ้นท่ออะไรมันมาดักหน้า ไอ้ส้นตีนมึงกวนตีนน่ะไอ้เหี้ยมึงขึ้นท่อมึงมาดักหน้ากูไอ้สัตว์ มึงนี่นะไอ้เหี้ยดีนะกูรู้ทันมึง กูอ่านใจมึงออกไงกูมีความสัมพันธ์พิเศษกับมึงแล้ว ยังเดินอยู่ โอ้ยมุกเดิมๆว่ะใช้กับกูไม่ได้หรอเพื่อน ใช้กับกูไม่ได้ว่ะเอาจริง มึงควรจะไปเรียนมาใหม่นะ ไปได้แล้วมั่ง เดินวนเหี้ยอยู่ตรงนี้เนี่ยไปได้แล้วมั่ง ไปเถอะ ไปเถอะหนา ขึ้นท่อปะเหมือนมันเดินเฉยๆไม่ได้เดินขึ้นท่อทุกคน มันเดินกลับมาใหม่ไอ้เหี้ย เดินกลับมาใหม่ โอ้ โอ้กลับไปขึ้นท่อมันเดินกลับมาขึ้นท่อมันเดินเฝ้าแค่สองที่นี่จริงนะเว้ย มันจะเดินเข้ามาปะ มันเดินเข้ามาด้วยว่ะ ฮั่นแน่ เฮียเดินแคมป์เลยนะมึงอ่ะ กูก็ไม่กล้าเดินอ่ะมึงเดินแคมป์อย่างเงี้ยกูไม่กล้าออกไปไหนอ่ะเพื่อน คิดเดินกลับมาปะโอ้ยลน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 อย่าเพิ่งลนใจเย็น ใจเย็นน้องบ่าว ถูกยัง
Reception's a no-go. I can't get out.
โอ้ยไปไม่ได้ โอ้ยต้องไปทางไหนอีกอะ ไปทางนี้ไม่ได้ว่ะ ฮะต้องไปไหนเนี่ยโอ้ต้องอ้อมอีกฝั่งหนึ่งไปเลยเหรอ เอาจริง มึงทรมานกูเล่นใช่ไหมเนี่ย แต่มันเงียบว่ะ ไอ้เหี้ยมันเงียบไปว่ะ Alien การที่อเจ้าไม่ได้อยู่แถวนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะรู้ไหม นี่ปะ อันนี้ทางไปหรือทางแอบ เอ้ยทางไป ใช่ปะ ใช่เปล่า ไม่ใช่กูจ้าเอ๋มันในนี่นะไอ้เฮียฮาเลย มาถึงแล้วว่ะ ขอ save ก่อนได้อะไรก็ได้กูขอ save ก่อน อ๋อทุกคนเห็นน้ำลายสอนั้นเปล่า มันดักเราเว้ย แน่ลงมาปะลงมาปะ ดักกูซะด้วยดีนะกูเดินมาก่อนไม่งั้นกูโดนแดกแล้วเมื่อกี้ พี่ผมก็ไม่กล้าเดินไปไหนนะพี่น้ำลายยืดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ปึ๊บ อะไรวะ ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ ใจเย็นได้ว่ะ เค โอ้ยต้องวิ่งแล้วเหรอ วิ่งอีกรออะไรอะ วิ่งตรงไหนวะไม่บอกกูด้วยนะ โอเค โอเคริปลีย์ ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละเออตามนั้นแหละ กูก็ว่าอยู่มึงหายไปไหนของมึง โอ้ยเสือกอยู่ตรงนี้อีก อย่าลงมานะสัตว์มันไม่เข้ามาว่ะดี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  แม่งดักแม่งดักแม่งดัก แม่งดัก มันอยู่ข้างหน้าเราวะ อย่ามึงไม่เห็นกู โอ้ไม่เห็นกู มึงไม่เห็นกูอีอี เขาทอละ เขาทอโผล่ตรงไหนก็อีกเรื่องนึง แม่ง ไอ้หน้าหีสัตว์ ไปไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยน่ากลัว ค่อยๆไปค่อยๆไป ใจเย็นๆค่อยๆย้ายจุด ไปทีละที่ ค่อยๆย้ายจุด เดี๋ยวกูขอ โอ้ยกูขอพักหายใจก่อน มันอยู่ข้างหน้าเรา มันเดินอยู่ ถ้าเราฟังเสียงท่อไม่ได้ด้วยเพราะว่าเสียงสัญญาณเตือนภัยมันดังมาก เราฟังเสียงท่อไม่ออกอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่านะ เออ ใจลมๆไว้ ชาวไทยมันปีนท่อไปแล้ว มันอยู่ข้างหน้าด้วย เราต้องไปฝั่งนี้แล้วก็ออก ลงข้างล่าง ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ตอนนี้มันอยู่ด้านหลังเรา ไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่ โอเค ไว้อยู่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  ขอตรงนี้ก่อนนะ เดินตามหลังเรามาสวยดีนะเราแอบทัน ไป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  โอ้ยลากศพไปด้วยดิ โอเค ไปยัง ไปยังพี่ พี่ไม่ไปผมไม่ออกนะเว้ย เฮ้ยเข้าท่อเข้าไปดีไอ้ซอส เกือบไป โอ้ดีนะมันไม่เห็น พูดไม่ออกเลยอะแม่งแบบ มันเครียดอะมันพูดไม่ออกเลยว่ะ โอ้ยรอดแล้ว โอ้ รอดก็เหี้ยแล้วสัตว์ อย่าทำกู โอเค ภาพตัด โอ้ริปลี่มึงรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้ยไฟขนาดนี้ โอเคโอเคเราต้อง escape ใช่ไหมเราต้อง escape ไปตรงไหน เดี๋ยวมันมีทางไหนให้กูไปบ้างเนี่ย พี่มึงให้กู escape ไปทางไหนล่ะ escape ทางไหนวะ กูไม่รู้กูต้องไปทางไหนอ่ะ โอ้ยกูต้องไปทางไหนวะไอสัตว์แค่ escape ตรงนี้กูยังหาทางไปไม่ได้เนี่ย กูนี่ skill การเอาตัวรอดต่ำต่ำ จนปัญญา โอเคโหลดเสียงอะไรตรงไหน อย่าใจร้ายกับกูมาก ฮะ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงลอกกูเล่นปะเนี่ย กูจะหนีได้มันยากแค่ไหนมึงรู้เปล่า โอ้ยกูแค่หาทางไปไม่เจอไอ้เหี้ยมึงต้องทำร้ายกูขนาดนี้เลยวะไม่มีแม้แต่ auto save ให้กูด้วยซ้ำไอ้เด็กเหี้ย เอ้ยอย่าทำกู อย่าทำกู เออ มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงโอ้ยกูโดนอีกแล้วกูโดนเกรียน วิ่งเลย มาหลอกกูมา มันได้อย่างงี้ดิวะ นี่อีกรอบนึงเมื่อกี้กูแอบไปดู walk through มาแล้วไอ้สัตว์ มึงก็กวนส้นตีนกูนะไอ้เหี้ยแบบเนี่ยทางหนีตรงเนี้ย กวนตีน ไม่กวนตีนจริงทำไม่ได้เนี่ย ไอ้เหี้ยใครจะไปเห็นบันไดวะไอ้สัตว์ ใครเห็นก็เห็นไปกูไม่เห็นโว้ย ปีนต่อ ปีนปีนปีน อ๋อไฟลวกมือไฟลวกมือกรีดดิกรีดดิ ปีนต่อดิรีบดิรออะไรอ่ะ กระโดด อ๋อร่วงก็มา คือ คุณพี่อยู่ในท่อเดียวพี่เอป่ะครับ ไม่ใช่มันก็อยู่ในท่อนี่นะชิบหายเลยอะชิบหายของจริงอะชิบหายล้านตัวชิบหายตัวใหญ่มาก เย้ รอดแล้วป่ะ รอดเถอะไอ้เหี้ยกูจะเป็นลม กูเป็นลมจะตายอ้อยังวะ โอ้กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เย้ เย้ ผ่านแล้วกูจะบ้าแล้วไอ้เหี้ย ค่า sanity กูแม่งถดถอยไปแล้ว ให้ตาย รอดแล้ว มันคงไม่มีอะไร เรียวร้ายไปกว่านี้แหละ ใช่ปะ โอเคเราต้องออกทางท่อแล้ว โอ้ ตายแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า อะไรตามกูมา ทำไมเครื่องมันร้อง อย่าห้ามพี่ไอ้น้อง เดี๋ยว มาถูกปะเนี่ย ไม่รู้ว่ากูไปแล้วไอ้เหี้ย
There's a piece missing.
โอ้
I need to fix that.
save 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 กู save ก่อน